พี่น้องที่รัก วันนี้เราเห็น พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทำพันธกิจของพระองค์ โดยมีบรรดาอัครสาวก เป็นผู้ร่วมงาน นั่นแสดงให้เห็นว่า พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ใช้ทักษะการบริหารแบบมีส่วนร่วม และพระองค์ดึงศักยภาพ ดึงความสามารถ ของ อัครสาวกของพระองค์แต่ละคน ออกมาเพื่อที่จะให้เขา ได้ทำงาน ตามที่ได้รับมอบหมาย แต่เราจะสังเกตเห็นว่า อัครสาวกสิบสองคน ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านี้ ไม่มีใครเหมือนกัน แม้แต่คนเดียว และบางคนนั้น มีลักษณะที่แตกต่างแบบสุดขั้ว วันนี้อยากจะนำสองคน ที่เป็นอัครสาวกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่มีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่ทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึง นำสองคนนี้ มาเป็นศิษย์ใกล้ชิดด้วย และทำไมสองคนนี้จึงสามารถทำงานให้กับพระเยซูคริสต์เจ้าได้ เป็นสิ่งที่น่าคิดพี่น้อง อัครสาวกสองคนนี้ที่บอกว่าแตกต่างกันอย่างสุดขั้วนั้น คนที่หนึ่ง ก็คือคนที่ชื่อแมทธิว แมทธิวนั้น เดิม มีอาชีพในการเก็บภาษี คำว่าเก็บภาษีนั้นก็คือเก็บภาษี จากชนชาติยิวของตัวเอง และนำภาษีนั้น ส่งมอบให้กับเฮโรดอันติพาส ซึ่งเป็นคนของรัฐบาลโรม นั่นก็หมายความว่าแมทธิวนั้น เป็นชาวยิว แต่เก็บภาษีส่งให้กับต่างชาติ ก็คือส่งให้กับรัฐบาลโรม ในสายตาของชาวยิวนั้นถือว่าแมทธิว เป็นคนที่ไม่รักชาติ เป็นคนที่ทรยศต่อชาติยิว และเป็นคนขายชาติ ในขณะที่อีกคนหนึ่ง ที่ชื่อซีโมน แต่เป็นซีโมนคนละซีโมนกับเปโตรนะ ซีโมนคนนี้มีสมญานามว่าเป็นคนรักชาติ หรือที่พูดให้แบบ ถึงเลือดถึงเนื้อก็คือว่าเป็นคนชาตินิยม คือเป็นคนที่รักชาติ เป็นคนคลั่งชาติ เป็นคนชาตินิยม รักชาติจนกระทั่งว่าคลั่งชาติ รักชาติแม้แต่ว่า จะยอมตาย เพื่อชาติ ก็สามารถทำได้ คนนี้คือซีโมน คนนี้คือคนที่ มีบุคลิกลักษณะและอุดมการณ์ ตรงกันข้ามกับแมทธิว แต่ถามว่า ทำไม ซีโมน คนรักชาติ จึงสามารถ ทำงานร่วมกับแมทธิว คนขายชาติได้ นี่แหละเป็นสิ่งที่อยากจะให้ พี่น้องได้ไตร่ตรอง คำตอบก็คือว่า เพราะว่า ทั้งสองคนนี้ รักสิ่งเดียวกัน สิ่งเดียวกันที่เขารักนั้นไม่ใช่อะไรอื่น แต่คือ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า เห็นไหมครับ คนที่มีความคิด มีอุดมการณ์ มีพื้นเพที่แตกต่างกัน แต่ว่ามีเป้าหมายเดียวกัน ณ เวลานี้ ทำให้เขาสามารถที่จะ ละลาย ทำให้เขาสามารถที่จะทำลาย ความเห็นต่าง ของตัวเอง และสามารถที่จะ อยู่ร่วม แล้วก็รัก แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวทำงานร่วมกันได้ เพราะว่า เขารัก สิ่งเดียวกัน ถ้าหากว่า จะมาประยุกต์เข้ากับชีวิตของพี่น้อง พี่น้องเคยถามตัวเองไหม ว่าทำไม เราสามีภรรยา จึงอยู่ร่วมกันได้ ทั้งๆที่ เราแตกต่างกัน หรือทำไม ซิสเตอร์ ซึ่งเกิดมาก็แตกต่างกัน แต่ทำไม อยู่ร่วมบ้านเดียวกันได้ ทำไมคุณพ่อซึ่งเป็นผู้ชาย กับซิสเตอร์ซึ่งเป็นผู้หญิง ทำไมจึงสามารถ ทำงาน ร่วมมือกัน ในโรงเรียน ในวัดได้ ทำไมพี่น้องซึ่งแตกต่างกัน จึงอยู่ และร่วมกันทำงาน ในวัดนี้ในโรงเรียนนี้ได้ คุณพ่อคิดว่า มันจะต้องมีอะไร ที่เป็นหลักยึด ของเราแต่ละคน ซึ่งหลักยึดนั้นเป็นหลักยึดเดียวกัน พี่น้องลองไตร่ตรองดู อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง เรา นับถือพระองค์เดียวกัน เรานับถือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียวกัน เหมือนกับที่ แมทธิว ซึ่งถูกตราหน้าว่าเป็นคนขายชาติ เหมือนกับที่ ซีโมน ซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นคนรักชาติเป็นคนชาตินิยม ซึ่งแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่สามารถร่วมทำงานร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เพราะว่าเขารักบุคคลเดียวกัน และบุคคลนั้นมิใช่ใครอื่นแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราไม่รักตัวเองมากจนเกินไป ถ้าหากว่า เราไม่อีโก้สูงจนเกินไป แต่เราลดทิฏฐิ เราลดอีโก้ลง และเรามีหลักยึดอันเดียวกัน ก็คือ ยึดในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราแม้ว่าจะแตกต่างกัน เราก็สามารถที่จะรักทำงานร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เหมือนแมทธิวกับซีโมนซึ่งแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่อยู่ ทำงานรักและเป็นหนึ่งเดียวกันได้ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน